เออจิน พี่ขอดูอีกสักรอบไม่ได้หรอ พอดีว่าพี่อยากจะซื้อไปอีกสักตัวไปไว้ใส่สลับ
นี่พี่เอ๋ พี่เป็นคนพิการนะ พี่ไม่จำเป็นต้องใช้ของอะไรพวกนี้หรอก
ก็พี่อยากจะซื้ออีกสักตัวแบบเอาไปใส่สลับกับตัวนี้
คุณคะ
เงินสดหรือสแกนดีคะ
ไม่ค่ะ พวกเราไม่สนใจชุดไหนทั้งนั้น ขอตัวนะคะ
เออเดี๋ยวค่ะ สัญญาณการขโมย ฉันขอตรวจสอบก่อนนะคะ
ไม่ได้นะคะ ฉันไม่ได้ขโมยอะไรไปสักหน่อยอ่ะ
นี่พี่เอ๋ พี่ยังไม่เลิกนิสัยขี้ขโมยอีกเหรอฮะ
แกพูดบ้าอะไรของแกอีจิน แกก็เห็นไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้ขโมยอะไรไปสักหน่อย
แต่มันเป็นหน้าที่ฉันค่ะ ยังไงฉันก็ต้องตรวจสอบค่ะ
ไม่ได้ค่ะ คุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะ
นี่พี่ เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ไม่ได้สำนึกเลยใช่ไหม
เออคุณคะ คุณก็เห็นนี่ว่าฉันพิการอ่ะฉันจะขโมยของได้ไงกระเป๋าสักใบก็ไม่มีฉันจะไปขโมยไว้ที่ไหนล่ะ
แต่ว่า เสื้อที่คุณใส่นี่ เหมือนกับเสื้อของทางร้านเลยนะคะ
ก็ใช่น่ะสิคะ ฉันเพิ่งมาซื้อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
พอสักทีเถอะ พี่ไม่อายเขาบ้างเหรอ คุณคะ โทรเรียกตำรวจเลยค่ะ
ค่ะ
นี่จิน ทำไมน้องทำแบบนี้ด้วยเนี่ย
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ก็เพราะว่าแกเป็นพิการไง แทนที่น็อตเขาจะเอาเวลามาสนใจฉัน กลับต้องมาดูแลแกเนี่ย ฉันก็เลยต้องกำจัดแก ก่อนที่ฉันจะแต่งงานกับเขา ค่ะ
ฮัลโหลที่รัก ไปดูชุดกับพี่เอเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ พวกเราเนี่ย ได้ชุดกันตั้งหลายชุดน่ะ ร้านนี้มีแต่เสื้อผ้าสวยๆนะคะ
ยังไงก็ฝากที่รักดูแลพี่เอด้วยนะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ จินเนี่ย จะดูแลพี่เอ๋อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ขอบคุณที่รักมากครับ ขอบคุณครับ
แค่นี้ก่อนนะคะ
เออคุณคะช่วยฉันด้วยนะคะฉันไม่ได้ทำจริงๆอ่ะฉันไม่ได้เป็นคนขโมยนะคะ
ฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ รอตำรวจแล้วกันนะคะ
นี่จิน ที่เธอทำกับฉันแบบเนี้ย ถ้าน็อตรู้เข้าเนี่ย เขาไม่มีวันให้อภัยเธอแน่นอน
ฉันว่าแกเอาเวลาเนี้ย ไปหาทนายดีๆดีกว่ามั้ง น้องชายของแกต้องเป็นของฉันแค่คนเดียว
คอยดูก็แล้วกัน
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหรอครับ
คุณตำรวจคะ ก็ฉันเนี่ยพาพี่สาวแฟนมาดูเสื้อผ้าที่ร้านนี้เพื่อไปร่วมงานแต่งอะค่ะ แต่ว่าเขาไม่สนใจชุดไหนเลย ฉันก็เลยจะพาเขากลับ แต่อยู่ดีๆสัญญาณการขโมยมันก็ดังอะค่ะ
ไม่จริงนะครับฉันไม่ได้ขโมยอะไรทั้งนั้นอ่ะ
นี่คุณแน่ใจใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนขโมย
เออฉันบอกแล้วไงครับว่าฉันไม่ได้ขโมยจริงๆอ่ะฉันไม่ได้ขโมยอะไรทั้งนั้นเลยนะ
คนที่ตัดสินมันคือผมเท่านั้นนะครับ อย่ามาบอกว่าผมต้องเชื่อหรือไม่ต้องเชื่อกรุณาให้เกียรติหน้าที่ผมด้วย
แต่ฉันต้องยอมให้คนอื่นมาใส่ร้ายฉันโดยที่ฉันไม่ได้ผิดเนี่ยนะคะ
พูดไปมันก็เสียเวลาเปล่านะคุณ ผู้หญิงแน่ใจนะครับว่าเขาเป็นคนขโมยแน่ๆ
ค่ะ ก็เขาเนี่ยขโมยไปชุดที่เขาใส่อยู่เนี่ยเขาก็ขโมยไปค่ะ
ฉันว่าแล้วทำไมเสื้อคุ้นๆ กระเป๋าอะไรก็ไม่มี ถ้าจะขโมยอะไรสักอย่างอ่ะ ก็จะเป็นเสื้อนั่นแหละค่ะ
ฉันก็บอกแล้วไงคะว่าเสื้อเนี้ยฉันซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ยีจินทำอะไรของแกนั่นปล่อยนะ
อยู่นิ่งๆสิ
ทำอะไรเนี่ย
แล้วนี่อะไร จะโกหกอะไรอีก ป้ายราคายังติดอยู่กับเสื้ออยู่เลย
ไม่จริงนะคะฉันไม่รู้ว่าว่าป้ายมันติดได้ยังไงอ่ะ
มันฟังไม่ขึ้นอ่ะพี่เอ๋
ในเมื่อทุกคนพูดแบบนั้นแล้ว ก็คงไม่ต้องตรวจสอบนะครับ
เออนี่คุณตำรวจครับปล่อยฉันนะครับคุณต้องเชื่อฉันนะครับฉันไม่ได้ทำจริงฉันไม่ได้ขโมยนะครับปล่อยฉันสิครับฉันเจ็บนะครับนี่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ
น็อตช่วยพี่ด้วย
น็อต คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
คุณ ปล่อยตัวพี่สาวผมซะ
น็อต คุณไม่รู้หรอกว่าพี่สาวคุณทำอะไรบ้างอะ
จิน ผมไม่เข้าใจนะทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับพี่สาวผมอ่ะ
แต่ว่าเขาเป็นขโมยนะ
ไม่จริงนะ แฟนน็อตอ่ะ ตั้งใจจะแยกฉันออกจากแกต่างหากล่ะ
จิน นี่มันเรื่องจริงกันเหรอ
ไม่จริงนะ เขาใส่ร้ายจิน
คุณครับผมขอถามอะไรคุณหน่อยเรื่องที่คุณบอกว่าพี่สาวผมขโมยเนี่ยคุณเห็นกับตาไหม
ก็ใช่นะสิคะ เสื้อที่เขาใส่อยู่ค่ะ เขาขโมยไป
ไม่จริงนะคะ นี่ ฉันก็บอกไปแล้วเนี่ย ว่าฉันไม่ได้ขโมยฉันซื้อเมื่อแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย แต่ไม่มีใครฟังฉันเลยอ่ะ
คุณ เมื่อกี้คุณพูดอะไรของคุณอ่ะผมเห็นพี่สาวผมใส่เสื้อตัวนี้ออกจากบ้านคุณก็เห็นนี่จิน
เออ จินไม่รู้นะคะ จินจำไม่ได้ค่ะ
แต่เสื้อแบบนี้ทางร้านก็มีนะคะ
งั้นคุณก็ลองไปเช็คสต็อกหลังร้านก็ได้นี่
ได้ค่ะ รอดูแล้วกัน สต็อกเหมือนเดิม
บังเอิญจังเลยนะครับ พี่เอ๋ พี่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมจัดการเอง
น็อตจินอธิบายได้นะ
จินคุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นน่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะที่ทำให้ผมรู้ความจริง ว่าท่าแท้คุณอะเป็นคนยังไงผมขอบอกตรงนี้เลยว่าผมอะจะไม่มีทางใช้ชีวิตคู่กับคนอย่างคุณเด็ดขาดอะ
แต่ว่าเราสองคนรักกันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เรารักกัน แต่ผมทนไม่ได้ที่คุณทำแบบนี้กับพี่สาวผมอะ
แต่ว่าเขาพยายามแยกเราออกจากกันนะ
ไม่จริงอ่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าฉันดีใจกับน็อตแค่ไหนที่เขามีเธออะ ฉันดีใจที่เขาเป็นฝั่งเป็นฝาและมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่หลังจากที่ฉันรู้ท่าแท้ของเธอเนี่ย ฉันก็อยากจะแยกเธอออกจริงๆรู้ไว้ด้วย
จิน คุณนี่มัน ทำไมคุณถึงทำตัวไร้สาระแบบนี้เนี่ย
ฉันขอโทษพวกแกด้วยนะ ที่เป็นภาระ แต่คนแบบเนี้ย แกไม่ควรจะคบนะ ลองไปหาคนที่ดีกว่านี้เถอะและฉันสัญญาเลยนะ ว่าฉันจะจ้างคนมาดูแลฉันเอง
แต่คุณคะ
หยุด ผมขอพูดตรงนี้เลยนะ พวกคุณทั้งสามคนเนี่ย เตรียมตัวหาทนายดีๆมาได้เลยเพราะว่าผมอะจะฟ้องพวกคุณทั้งสามคน ลบ โอเคไปกันเถอะ
น็อตคะน็อตคะน็อต